จำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้น ในใจของฉันไม่เคยลืมจำฉันได้หรือเปล่า ไม่ขอให้เราหวนคืนแค่อยากเพียงรื้อฟื้นความทรงจำที่หายไป
พี่ได้ถ่ายรูปกับหนูด้วยนะคะ
ทองก่อน ไม่ใช่ตอนนี้
ใจเย็นๆค่ะ ทุกคนทุกคนใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะคะ ลูกคือพอดีพี่ทีมีเรื่องไม่สบายใจเลยเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอโทษที
พี่ทีไม่เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้มันคืออะไรอะพี่ พี่เข้ามาอยู่ในร่างผมเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอาจจะ